วิธีแอบครูกินขนมในห้องเรียน วิธีที่ 1 เอาสมุดมาบัง วิธีที่ 2 หลบใต้โต๊ะ
หลบอยู่ใต้โต๊ะแบบนี้ครูไม่เห็นแน่ๆ
วิธีที่ 3 รอจังหวะครูเผลอ
นักเรียนเขียนตามครูบนกระดานนะจ๊ะ ครูหันไปแล้ว
วิธีที่ 4 เอาขนมใส่ในกระเป๋า วิธีที่ 5 เอาขนมใส่ทิชชู่
ฮัชชิวอุ๊ยขี้มูกไหล
ทำไงดีเมื่อโดนเพื่อนล้อ 1 ล้อมาล้อกลับ
อีคนอะไรก็ไม่รู้สิวเต็มหน้าเลยสวยก็ไม่สวยแหมยังกับตัวเองสวยตายแหละดั้งแบบจนลูกตาทั้งสองข้างจะไหลมารวมกันอยู่แล้ว
2 ใช้กำลังตอบโต้
คนอะไรก็ไม่รู้ขาใหญ่อย่างกับขาหมูแน่ขาใหญ่นี่แหละดีเอาไว้เตะก้านคอคนอย่างเธอไงเย้
3 ฟ้องครู
มิวกี้หน้าลิงมิวกี้หน้าลิงครูขาเพื่อนว่าหนู
4 ปล่อยวาง
มิวกี้หน้าสิว มิวกี้ไม่สวย มิวกี้ขาใหญ่ มิวกี้หน้าลิง หน้าลิง หน้าลิง หน้าลิงหน้า
จะพูดอะไรก็พูดไปเถอะฉันไม่สนใจอยู่แล้วทุกคนคิดว่าประธานนักเรียนควรมีคุณสมบัติอย่างไร 1. มีความเป็นผู้นำ 2. สามารถทำงานเป็นทีมได้ 3. มีการสื่อสารที่ดี 4. มีความรับผิดชอบ 5. มีความมุ่งมั่น 6. จัดสรรเวลาได้เป็นอย่างดี 7. มีมนุษยสัมพันธ์ดี 8. มองโลกในแง่บวก 9. กล้าแสดงออก 10. เป็นแบบอย่างที่ดี ถ้าประธานนักเรียนคนไหนไม่มีคุณสมบัติตามนี้ห้ามเลือกนะทุกคน และทุกคนอย่าลืมกดดูคลิปเต็มนะคะ
เมื่อฉันเป็นประจำเดือนคนแรกของห้อง
แกฉันมีอะไรจะบอกว่ามาสิถ้าฉันบอกแล้วแกเหยียบไว้เลยนะห้ามไปบอกใครเด็ดขาดไม่อย่างนั้นฉันอาจโดนเพื่อนล้อได้ ฉันเป็นประจำเดือนแล้วนะสิฮะจริงเหรอเธอเป็นประจำเดือนจริงๆเหรอนี่เธอเป็นประจำเดือนคนแรกของห้องเลยนะเนี่ยจูจะเสียงดัง เธอมิวกี้เป็นประจำเดือนฮะจริงเหรอเฮ้ยมิวกี้เป็นประจำเดือนฮะจริงเหรอ
วิธีทำใจเมื่อเลิกกับแฟนที่เรียนโรงเรียนเดียวกัน 1. รักษาสถานะเพื่อน
ถึงเราจะเลิกกันไปแล้วแต่พวกเราสองคนก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมได้อยู่แล้ว
2. จดจ่อกับการเรียน
ต่อไปนี้เราจะรักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียนเท่านั้นว่าเราก็ไปอ่านหนังสือในห้องสมุดดีกว่า
3. งดดราม่า
เฮ้ยมิวกี้ฉันมีเรื่องจะเมาฉันเห็นแฟนเก่าของแกควงสาวรุ่นพี่ไปกินข้าวที่โรงอาหารน่ะก็เรื่องของเขาสิพวกเราเลิกกันแล้วไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกันสักหน่อยไม่โกรธเลยเหรอเป็นไปได้ยังไง
4. รักษาระยะห่าง
มิวกี้ใกล้สอบคณิตแล้วอ่ะเธอช่วยติวให้เราหน่อยได้ไหมฉันว่าอย่าเลยพวกเราเลิกกันแล้วไม่ควรทำตัวสนิทสนมกันแบบเมื่อก่อนนะงั้นก็ได้
วิธีหาเงินในโรงเรียน 1. รับจ้างติวหนังสือ
ใกล้สอบแล้วมีใครอยากติววิชาไหนบ้างไหมฉันอยากติวคณิตฉันอยากติวอังกฤษได้จ่ายเงินมาเดี๋ยวฉันติวให้
2. รับจ้างทำการบ้าน
มีใครขี้เกียจทำการบ้านบ้างหรือเปล่าฉันทำให้ก็ได้จ่ายเงินมาวิชาละ100
3. ทำกับข้าวไปขาย
ทุกคนฉันทำข้าวไข่เจียวมาขายกล่องละ20 บาทมีใครสนใจไหมอร่อยมากเลยนะมิวกี้ฉันเอาข้าวไข่เจียวกล่องนึงได้จ่ายมา20
4. รับจ้างพาเพื่อนไปเข้าห้องน้ำ
มิวกี้พาฉันไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิฉันปวดฉี่อ่ะได้แต่คิดเงินนะจ่ายมาครั้งละ20
เมื่อฉันไม่อยากเรียนกับครูคนนี้ ไม่ไปโรงเรียน
อุตส่าห์แต่งตัวเรียบร้อยแล้วอะแต่ไม่อยากไปโรงเรียนเลยไม่อยากเรียนกับครูคนนี้อะถ้าอย่างนั้นเราแกล้งป่วยดีกว่าให้แม่โทรไปลาครูให้
ไปเข้าห้องน้ำนานๆ
ครูคะหนูขอย้ายไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ รีบไปแล้วรีบมาแล้วกันไม่มาหรอก
แกล้งเป็นลม
สงสัยวันนี้เรียนหนักไปเหมือนจะเป็นลมเลย นักเรียนช่วยกันประคองเพื่อนไปนอนที่ห้องพยาบาลเร็ว
บอกว่าแม่มารับ
ครูคะแม่หนูมารับไปทำธุระค่ะถ้าอย่างนั้นหนูขออนุญาตลาทั้งวันเลยนะคะ ไปเถอะ